มหาชาติ พระชาติสุดท้ายที่พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญทานบารมี เวสสันดรชาดก เก้า กัณฑ์มัทรี เมื่อพระเวสสันดรบริจาคปิยบุตรเป็นมหาทาน ได้เกิดมหัศจรรย์ มหาปัตตภีบรรลือลั่นโกลาหล เป็นอันเดียวกันตลอดถึงพรหมโลก เหล่าเทวดาที่อยู่ณหิมวันมีหทัยหวาดหวั่นด้วยเหตุที่ได้ยินเสียงพิลาปล้ำของสองกุมารกุมารี จึงได้ปรึกษากันแล้ว ให้เทพบุตรสามองค์จำแลงกายเป็นราชสีห์เสือโคร่งและเสือเหลือง นอนหมอบกั้นทางเสด็จของพระนางมัทรีไว้ ทำให้พระนางมัทรีไม่สามารถเดินทางกลับสู่อาสมได้ แม้พระนางจะทรงวิงวอนขอทางก็ไม่เป็นผล จนกระทั่งเย็นค่ำ เมื่อพระอาทิตย์อัสดง บรรดาสัตว์จำแลงทั้งสามจึงได้หลีกทางให้แก่พระนางได้เดินทางต่อไป เมื่อพระนางมัทรีกลับถึงอาสม ไม่ทรงพบเห็นพระโอรสและพระธิดา จึงได้เที่ยวตามหา แต่ก็ไม่พบ เข้าไปทูลถามพระเวสสันดร พระองค์ไม่ได้ทรงตรัสอะไร ประทับนิ่งอยู่ พระเวสสันดรทรงดำริที่จะให้พระนางมัทรีบรรเทาความโศกเศร้าถึงลูกทั้งสองเสียก่อน ถามพระนางว่าเหตุใดจึงกลับมาเย็นค่ำเช่นนี้ พระนางก็ได้ทูลเล่าเรื่องที่มีราชสีห์เสือโคร่งและเสือเหลืองมานอนหมอบขวางทางไว้ จึงทำให้ทรงกลับเย็นกว่าทุกวัน พระนางได้ทูลถามพระเวสสันดรหลายครั้งถึงลูกทั้งสอง แต่พระเวสสันดรก็มิตรัสอะไรเลย พระนางทรงหวั่นพระทัยมาก จึงออกเที่ยวค้นหาพระโอรสและพระธิดา ด้วยอาศัยแสงจันทร์ เสด็จหาทั่วไป ทรงค้นหาบนภูเขา ป่าดอกไม้ สระโบกขรณี แต่ก็หาพระโอรสและพระธิดาไม่พบ เมื่อไม่ทรงพบ พระนางก็กลับมาเฝ้าพระเวสสันดรอีก เห็นพระองค์ประทับนิ่งเฉย มีพระพักตร์เศร้าหมอง หทัยพระนางเต็มแน่นด้วยความโศกเศร้า พระกายสั่นดุจแม่ไก่ที่ถูกตี เสด็จค้นหาสองกุมารตลอดทั้งราตรีจนสว่างจึงได้กลับมา พระนางเสด็จประทับยืนคร่ำครวญอยู่ณที่ใกล้พระเวสสันดรอีกครั้ง และพระนางก็ได้ล้มลงณที่แทบพระยุคลบาทแห่งพระเวสสันดร พระเวสสันดรพระองค์สั่นด้วยสำคัญว่าพระนางมัทรีสิ้นพระชนเสียแล้ว แต่ทรงข่มพระทัยตั้งสติให้มั่น ด้วยต้องการให้รู้แน่ชัดว่าพระนางสิ้นพระชนหรือไม่ จึงได้วางพระหัตถ์เบื้องขวาตรงพระหทัยของพระนาง เมื่อทรงเห็นว่ายังมีไออุ่นอยู่ จึงนำน้ำมาลูบพระพักตร์ พร้อมประทับดูอาการอยู่ เมื่อพระนางมัทรีได้สติฟื้นขึ้นมาแล้ว เกิดหิริโอตตัปปะ ลุกขึ้น กราบพระเวสสันดร ตรัสถามถึงลูกทั้งสอง พระเวสสันดรตรัสว่าได้ส่งให้ลูกทั้งสอง เพื่อไปเป็นทาสของพราหมณ์คนหนึ่งเสียแล้ว เมื่อพระนางมัทรีได้ทราบเช่นนั้น ก็ตรัสพ้อด้วยความน้อยใจ ที่ให้พระนางต้องคร่ำครวญเที่ยวหาตลอดราตรีกว่าจะได้รู้ความนี้ พระเวสสันดรตรัสปลอบพระทัย ให้ทรงละความอาลัย และได้บอกพระนางอนุโมทนาปิยบุตรทาน อันเป็นทานอันประเสริฐ เพื่อให้พระองค์สามารถบรรลุพระโพธิญาณได้ จะได้ช่วยเหล่ามนุษย์และเทวดาได้ข้ามพ้นสังสารวัฏได้ด้วย พระนางมัทรีฟังเหตุผลดังนั้นแล้ว ได้อนุโมทนาปิยบุตรทานอันประเสริฐด้วยความปิติ ข้อคิดประจำกัณฑ์มัทรี พระนางมัทรีเป็นต้นแบบในหน้าที่ของภรรยาผู้ประเสริฐ ทรงทำหน้าที่ของภรรยาและมารดาด้วยความเต็มใจ แม้ทรงมีความเศร้าโศกอาลัยในพระโอรสพระธิดาเพียงใด ก็ทรงอนุโมทนาเพื่อคล้อยตามปณิธานของพระโพธิสัตว์ที่ทรงบำเพ็ญเพื่อบรรลุพระโพธิญาณ อันจักเป็นไปเพื่อความสุขของสรรพสัตว์ทั้งหลายสืบไป จบกัณฑ์มัทรี ขุตตกนิกายชาดกเล่มสี่ภาคสอง ข้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง หน้า เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ถึง เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด